สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่คุณครูเนิร์ดจะพาเด็กๆไปทำแบบเสริมทักษะกันค่ะ เด็กๆรู้จักแบบเสริมทักษะกันไหมคะ นั่นก็คือหนังสือนะคะ ที่มีหลายๆเล่มที่คุณครูเนิร์ดแจกไปนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยคุณครูเนิร์ดก็จะให้เด็กๆทำแบบเสริมทักษะไม่เหมือนกันนะคะ และในแต่ละวันน่ะก็มีให้ทำไม่ซ้ำกันเลยและก็หลากหลายด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูเนิร์ดก็มีให้เด็กทำทั้งหมด 1 เล่มด้วยกัน จะเป็นเล่มอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆกันมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเล่มนี้นะทักษะคณิตศาสตร์ แล้วเราก็เปิดไป หน้าที่ 10 ค่ะ เดี๋ยวตกใจใช่ไหมคะว่าให้เปิดหน้านี้ทำไม เราจะมาทบทวนตัวเลขไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้คือตัวเลขอะไรคะเด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย เลข 1 1 อาราบิก 1 ไทย เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ ตัวเลข 1 อาราบิก ตัวเลข 1 ไทย ต่อไป ตัวเลข ตัวนี้ตัวเลขอะไรคะ ตัวเลข 2 อาราบิก ตัวเลข 2 ไทย ทีนี้ 1 ไปแล้ว 2 ไปแล้ว อันนี้อันต่อไปนั่นคืออะไรเอ่ย 3 นั่นเอง นี่ค่ะเด็กๆ เรามาลองนับประตูกันดีกว่าว่ามีกี่บาน 1 2 3 มีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ 3 บาน นี่คือเลข 3 อาราบิกค่ะ และนี่คือเลข 3 ไทย เด็กๆจำไว้ด้วยนะว่าเลข 3 ไทยมีหน้าตาแบบนี้ ทีนี้นะคะสำหรับด้านนี้ก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือระบายสี จุดสำคัญคือระบายสีเลข 3 ค่ะเด็กๆ ตรงนี้เนี่ยถ้าเด็กๆไม่อยากระบายคุณครูก็ไม่ว่าค่ะ แต่ว่าตรงตัวเลขนะคะเด็กๆ จะต้องระบายสี ให้เต็มตัวเลขเลยนะคะ คุณครูหาสีเทียนไม่เจอ คุณครูเลยต้องใช้สีไม้นะ แต่ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยใช้สีเทียนน่ะจะไวกว่า เพราะว่าหัวสีเทียนมันใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ปาดปื๊ดปื๊ดเลย แต่ว่าเราก็ต้องระบายสีตัวเลข ตาม การเขียนที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆจะได้รู้นะ เดี๋ยวเด็กๆดูคุณครูเนี่ยระบายยังไง เป็นการระบายตามการเขียนนะคะ นี่ ต่อไป เลข 3 ไทย เราก็ต้องระบายหัวก่อน แล้วเราก็ค่อยลากขึ้น ม้วนลง ม้วนขึ้น ลากขึ้น แล้วก็ลากลง อย่างนี้ นะคะถึงเป็นการเขียนเลข3เมื่อกี้น่ะแค่ลองฝึกเขียน แบบเบาๆใช่ไหมคะ ง่ายๆเนาะทีนี้มาเป็นรอยปะบ้างดีกว่า เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยครูจะใช้สีเมจิกเหมือนเดิมเพื่อให้เด็กมองเห็น อันนี้คือเลขอะไรนะคะ เลข3ใช่ไหมเด็กๆลองนับ รูปภาพนี้นี่คือรูปภาพอะไรเอ่ย โรงเรียนเนาะมีนาฬิกามีธงชาติด้วยทีนี้เด็กลองนับสิคะว่ามีโรงเรียนอยู่กี่ หลัง หรือโรงเรียนอยู่กี่แห่ง1 2 3มีกี่อันนะคะมีกี่หลังเอ่ยมี3หลังใช่ไหมทีนี้อันนี้ก็คือเลขอะไรคะ เลข3อะไรเอ่ย3ไทยไหม ไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้คือตัวเลข3อาราบิกวิธีการเขียนของมันก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นจากวงโค้งข้างบนก่อนนะคะ โค้งอย่างนี้ เหมือนคล้ายๆครึ่งวงกลม1ครั้งต่อไป ลากตรงกลางค่ะเด็กๆมองเห็นไหมเอ่ย ลากตรงกลางลากลงมา เป็นครึ่งวงกลมอันที่2ปุ๊บแค่นี้ค่ะเด็กๆเป็นเลข3แล้ว ง่ายใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะเขียนไปพร้อมๆกับเด็กๆเลยเนี่ยอีก3ตัวเนาะ ลากเลยค่ะโค้งที่1กึ๊บ ต่อไปโค้งที่2ตึ๊บให้เด็กเขียนจริงๆนะคะไม่ต้องยกดินสอขึ้นมานะถ้าทำได้น่ะจะเก่งมากๆเลยแล้วก็ เขียนแบบไม่ต้องยกดินสอนะเดี๋ยวดูคุณครูนะคะ โค้ง1โค้ง2นี่ โค้ง1โค้ง2ทีนี้เด็กก็ลองเขียนเองนะคะและพอถึงตรงนี้เด็กๆเห็นไหมคะว่าไม่มีเส้นรอยปะ ก็เพราะต้องการจะให้เด็กๆน่ะได้ลองเขียนเลข3ด้วยตัวเองค่ะ เขียนยังไงนะ โค้ง2ครั้งใช่ไหมโค้ง1โค้ง2โค้ง1โค้ง2ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะและเด็กๆก็เขียนให้ถึงตรงนี้เลยนะ ต่อไปข้างล่างเป็นเลขอะไรนะคะ เลข3เหมือนกันแต่เป็นอะไรเอ่ย เลข3ไทย เด็กๆต้องตั้งใจดูเลยนะเลข3ไทยเนี่ย ดูคุณครูเขียนก่อน1ตัว เราจะเริ่มจากหัวค่ะวงกลม ลากขึ้น โค้งลง แล้วก็โค้งขึ้น ลากลง อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวดูคุณครูเขียนอีกหนึ่งรอบ วงกลม โค้งขึ้น โค้งลง โค้งขึ้น โค้งลง เป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาลองทำพร้อมๆกันเลยดีกว่า เด็กๆอาจจะลองท่องตามคุณครูก็ได้นะคะ เผื่อจะช่วยให้เด็กเนี่ยจดจำวิธีการเขียนเลข3ไทยได้นะคะ นั่นก็คือวงกลม โค้งลากเส้นโค้งขึ้น โค้งลง โค้งขึ้น โค้งลงแบบนี้ เราจะพูดวงกลม ลากขึ้น โค้งลง โค้งขึ้น ลากลงอย่างนี้ก็ได้นะคะ และตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ ไม่มีเส้นรอยปะ แต่เราจำเป็นต้องเขียนให้ถึงตรงนี้เลยนะ เพื่อเป็นการฝึก ทีนี้น่ะ เราก็เริ่มจากวงกลมแถวข้างล่าง เด็กสังเกตเห็นไหมคะ เขาเขียนวงกลมตรงไหน ข้างล่าง เราก็เขียนข้างล่างเลย วงกลมให้เต็ม ลากขึ้น โค้งลง โค้งขึ้น ลากลง ลองไหมลองไหม วงกลม ลากขึ้น โค้งลง โค้งขึ้น ลากลง โอ้ อันนี้ไม่เท่ากัน อ่ะ โอเค ทีนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนให้ครบเลยนะคะ เด็กๆอาจจะแบ่งทำเช้าหรือ แบ่งทำตอนกลางวันช่วงเย็นก็ได้ เสร็จเมื่อไหร่ก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูได้ตลอดเลยนะคะ คุณครูจะรอตรวจผลงานเด็กๆอยู่นะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเนิร์ดก็ต้องการให้เด็กๆเนี่ย อัดคลิป ถ้าผู้ปกครองท่านใดสะดวกนะคะ อัดคลิปบุตรหลานของท่านหรือเด็กๆนะคะ ท่องตัวเลขหรืออ่านตัวเลขนะคะ ตั้งแต่หน้า 10 ถึงหน้าที่ 15 นะคะ โดยวิธีการท่องนะคะ ก็จะพูดเลข 1 อาราบิก เลข 1 ไทย เลข 2 อาราบิก เลข 2 ไทย เลข 3 อาราบิก เลข 3 ไทย แบบนี้นะคะ ส่งมาในไลน์ให้คุณครูเนิร์ดกับคุณครูป่านได้ดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ แบบเสริมทักษะที่คุณครูเนิร์ดให้เด็กๆทำ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูเนิร์ดเชื่อนะคะว่าเด็กๆของคุณเนิร์ดเนี่ย เก่งสามารถทำได้ แต่ถ้าเด็กๆนะคะไม่สามารถทำได้เนี่ยก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยให้คำแนะนำหรือให้ช่วยเหลือนะคะ ทีนี้คุณครูเนื้อนะคะ ก็อยากให้เด็กๆเนี่ยถ่ายรูปหน้าแบบเสริมทักษะประจำวันที่เด็กทำนะคะ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ มีรูปที่เป็นหน้าแบบเสริมทักษะแบบชัดๆนะคะ เพื่อให้คุณครูเนื้อและคุณครูป่านเป็นผู้ตรวจนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปน้องนะคะถือแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อให้คุณครูค่ะได้ทราบว่าน้องคนไหนเป็นรูปภาพของน้องคนไหนนะคะ และทีนี้นะคะในบางวันถ้าหากคุณครูขอความร่วมมือนะคะ ให้ผู้ปกครองเนี่ยอัดคลิปวิดีโอในการทำแบบฝึกหัดหรือในการเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ คุณครูก็ขอรบกวนผู้ปกครองนะคะ ให้ความร่วมมือในตรงนี้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเนิร์ดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย